สบายดีเจ้าเนาะนี่ซื้อใกล้ว่าซื้อตู้นี้เขาสันประตูก็ได้เนาะหรือว่าไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สปปลาวเนาะสปปลาวก็จะยามาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตอนนี้ก็จะนำพาทุกท่านไปเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์ของประเทศลาว จะมีประเทศเดียวที่มีนครหลวงติดกับชายแดนก็คือประเทศลาวกว่าแต่ละประเทศจะนั่งรถประมาณ10 ชั่วโมงเนาะแต่อันนี้นั่งแค่ครึ่งชั่วโมงก็ฮอดแล้วนะเจ้าแล้วภาคกลางนี้สลายเพื่อจะมาเที่ยวพระธาตุหลวงประตูชัยเนาะหอพระแก้ววัดศรีเมืองสลายเพื่อจะมาเที่ยวและกลับมาเที่ยวตลาดเช้านั่นเองแต่ถามว่าเที่ยวเวียงจันทน์ครบแล้วก็ให้ไปเที่ยวทางวังเวียง วังเวียงก็จะเปรียบเหมือนปายผสมกาญจนบุรีล่องเรือ เนาะล่องแม่น้ำอย่างไรเจ้าใครไปเที่ยวทางนั้น หรือว่าอยากไปเที่ยวพวกวัดวาอารามแล้วใครไปเที่ยวทางหลวงพระบางใช่ก็ให้ไปเที่ยวทางจำปาสักปากเซนะคะ ก็จะห่างจากเวียงจันทน์ประมาณ 700 กิโล แต่ถ้าจะข้ามจริงๆก็ให้ไปข้ามทางมุกดาหาร นะคะ หรือว่าข้ามทางช่องเม็กก็ได้นะเจ้าสวรรณเขตนั่นเองก็ให้ไปเที่ยวทางนั้นนะเจ้าเป็นพวกน้ำตกลีพีคอนพะเพ็งผาส้วมนั่นเองนะเจ้าไม่ต้องเตรียมมาเตรียมตังมาอย่างเดียวนะเจ้าพวกเสื้อผ้าพวกอะไรเตรียมการเดินทางเนาะถ้าจะเอารถมาเองรถก็ต้องมีพาสปอร์ตรถพาสปอร์ตคนใบขับขี่สากล เนาะถึงจะเข้ามาได้ และการมาประเทศลาวก็ต้องขับรถก็ต้องระวัง เพราะว่าเราขับรถแบบประชาธิปไตย ถ้าเห็นเขาหวกมาเราก็รีบรีบเบียบเบรกไว้เลยนะคะ อันนั้นเขาจะเลี้ยวแล้วนะเจ้าเนาะ อันนี้การไปการมาก็เตรียมพาสปอร์ต ถ้าอยู่ในเวียงจันทน์ก็ใช้บัตรผ่านแดนได้ก็มาทำบัตรผ่านแดนอยู่ที่หนองคาย นะเจ้าก็ประมาณทำบัตรผ่านแดนก็ประมาณ100 บาทในการทำบัตรผ่านแดนนะคะ แต่ถ้าพาสปอร์ตก็ไม่ได้เสียอะไร ถ้าเข้ามาฝั่งลาวถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ถ้าเป็นพาสปอร์ตก็จะได้เสีย 40 บาท ถ้าเป็นบัตรผ่านแดนก็จะเสียอยู่ 80 บาทนะเจ้า ถ้าไม่ใช่วันถ้าเป็นวันธรรมดาพาสปอร์ตก็ไม่ได้เสีย แต่ถ้าเป็น บัตรผ่านแดนก็จะได้เสียอยู่ 40 บาทค่ะ อันนี้เป็นการเตรียมตัวมา เตรียมใจมาไว้ด้วยนะเจ้าเนาะ